ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาชม ผลิตภัณฑ์ไม้นะครับที่ทำมาจาก ไม้ตาลของเรานะครับ ไม้ที่ทำมาจากต้นตาลนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ ไม้นวดนะครับ ไม้นวดตาลนะครับ มี ทั้งไซส์ขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ไซส์ประมาณกลางๆนะครับ อยู่กับออเดอร์ที่ ลูกค้าต้องการสั่งมานะครับ ก็สินค้าตัวนี้ก็มาแรงนะครับ ขายดีมากนะครับ ก็เราก็ส่งออกทั้ง ในประเทศและก็นอกประเทศนะครับ ค้านะครับ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางฝากไว้ ใต้คลิปนะครับ ก็ติดต่อ สั่งซื้อได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ นี่นะครับ ออเดอร์เตรียมส่งออกนะครับ แต่ละวันนะครับ บางทีก็ทำไม่ทันนะครับ ก็สั่งมานะครับ ขนาด ก็มีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดครับ ตอนนี้ไซส์นี้ก็ ขายดีนะครับ มีออเดอร์มาตลอดนะครับ นี่นะครับแพ็คเป็นถุงเป็นถุงไว้นะครับ เพื่อที่จะ รอ ลูกค้า สั่งนะครับ แล้วก็รอสินค้านะครับ ตอนนี้ก็ จัด ยกถุงยกถุงไปเลยนะครับ ก็มี ชมนะครับ วันนี้มีเอามาให้ชมตัดคลิปมาให้ชมนะครับ ก็สั่งมาได้เลยนะครับสำหรับสินค้า ตัวนี้นะครับ อันนี้จะทำจาก ไม้ต้นตาลนะครับท่านผู้ชม ส่วนไม้พยุง ไม่ได้ทำแล้วนะครับ ไม้พยุงก็จะออกเป็นสีแดงๆเงาๆนะครับ ก็มีสีแดงเข้มแดงอ่อน แล้วก็ออกขาวออกแดง อันนี้ขึ้นอยู่กับ สีของเนื้อไม้แต่ละชนิดนะครับ อันนี้ก็ออกเงาสวยตามแบบของเขาเองนะครับ อันนี้ออกแบบดำเงาแล้วก็มีลวดลายของไม้นะครับ เนื้อไม้นะครับ แต่ละชนิดของไม้นะครับ ก็มีสีแดงสีขาวสีดำเงาต่างๆนะครับ แต่ละชนิดตามชนิดของไม้เลยนะครับ ท่านผู้ชม พร้อมส่งนะครับ ก็สามารถจัดส่งทั้งในประเทศและก็นอกประเทศนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อ ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ของหมู่บ้านเลยนะครับ ของหมู่บ้านเขตอีสานเราเองนะครับ บุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับ พาท่านผู้ชมมาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เผื่อท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งช่องทางไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปหน้านะครับก็พบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ